ONE Championship อาลีฟ ส.เดชพันธ์ท้าชนเอลลิส บาโบซาศึก ONE Fight Night ยี่สิบสาม เปิดโผคู่มวยน่าสนใจเพิ่มอีกหนึ่งคู่สำหรับศึก ONE Fight Night ยี่สิบสาม ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในช่วง prime time อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ หก กรกฎาคม หกสิบเจ็ด โดยเป็นการพบกันระหว่างอาลีฟ ส.เดชพันธ์ ดาวรุ่งก้านยาววัย ยี่สิบ ปีลูกครึ่งไทย มาเลเซียที่ขอกลับมากู้ศรัทธาแฟนมวยชาวไทยอีกครั้งพบกับเอลลิส บาโบซานักสู้หมัดหนักวัย ยี่สิบสี่ ปีจากอังกฤษที่เพิ่งพ้นโทษแบนมาหมาดๆโดยจะสู้กันในกติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งสองห้า ปอ ดูคลิป ONE Fight Night สิบเจ็ด วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่ทองพูน พี เค แสนชัย เวอร์ซัส เอลลิส บาโบซา สำหรับอาลีฟ ส.เดชพันธ์หลังจากสร้างชื่อคว้าสัญญานักกีฬา ONE มาครองเป็นคนที่ เจ็ด ของรายการ one ลุมพินีด้วยผลงานสุดร้อนแรงชนะ สี่ ไฟรวดก็ได้ฤกษ์ขึ้นชกในฐานะนักกีฬา ONE ครั้งแรกในศึก one ลุมพินี ห้าสิบแปด เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาพบกับจางเป่ยเหมียนสุดยอดนักสู้จากแดนมังกรแต่เนื่องจากเป็นการขึ้นชกภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งแรกจึงทำให้อาลีฟ ส.เดชพันธ์ที่อ่อนประสบการณ์กว่าต้องพลาดท่าพ่ายไปอย่างน่าเสียดาย อาลีฟ เวอร์ซัส จาง โดยการกลับมาครั้งนี้อาลีฟ ส.เดชพันธ์ที่จะต้องเปิดตัวในศึก ONE Fight Night เป็นครั้งแรกจะได้กลับมาสู้ในกติกาไว้ที่ยังไม่เคยพลาดท่าแพ้ให้กับใครซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป้าหมายเดนียวอของนักชกลูกครึ่งรายนี้คือการระเบิดฟอร์มคว้าชัยให้ได้สวยงามที่สุดเพื่อลบภาพจำจากความพ่ายแพ้ครั้งล่าสุดและกู้ศรัทธาแฟนมวยกลับคืนมาอีกครั้ง ทองพูน เวอร์ซัส เอลลิส ขณะที่เอลลิส บาโบซาเปิดตัวช็อกโลกด้วยการหยุดสถิติไร้พ่ายของทองพูนในศึก ONE Fight Night สิบเจ็ด เมื่อเดือนธันวาคม หกสิบหก อย่างไรก็ตาม สอง เดือนต่อมาเรื่องราวทุกอย่างต้องพลิกผันเมื่อเอลลิส บาโบซาถูกตรวจพบสารต้องห้ามในร่างกายในช่วงการแข่งขันเป็นเหตุให้ ONE ประกาศเปลี่ยนการตัดสินของไฟต์นั้นจากเอลลิส บาโบซาชนะน็อกทองพูนเป็นไม่มีผลการแข่งขันและลงโทษแบนเอลลิส บาโบซาจากการแข่งขันเป็นเวลา หก เดือนนับตั้งแต่วันที่เก็บตัวอย่างไปตรวจสอบ โดยเอลลิส บาโบซาที่เพิ่งพ้นโทษแบนมาหมาดๆได้โอกาสกลับมากู้ชื่อเสียงและศรัทธาด้วยการพบกับอาลีฟ ส.เดชพันธ์ที่โด่งดังขึ้นมาจากเวที one ลุมพินีเหมือนกับทองพูนซึ่งครั้งนี้เอลลิส บาโบซาจำเป็นจะต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยการเก็บชัยแบบใสสะอาดเพื่อลบทุกคำครหาที่เกิดขึ้นจากไฟท์ที่ผ่านมา แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา เจ็ดนาฬิการับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทยเริ่ม สิบนาฬิการวมทั้งติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ วัน ดอท คอม และ Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช